คนเราถ้าจะลาออกมา โดยที่อาจจะไม่ได้มีแผนรองรับ
เหมือนวัยรุ่นอ่ะมันไฟแรงอ่ะบางทีมันจะแบบเหมือนเรา burnout หรือว่าแบบเราเบื่องานแล้วเราอยากลาออกมาเราควรจะแบบมีอะไรเตรียมไว้หรือเปล่า
อืม อืม ลาออกมาไม่มีงานก็ยังโอเคนะแต่ต้องมีเงิน
อืม ใช่
<laughs> เพราะว่า
<laughs>
รายได้ไม่มีแต่รายจ่ายมีชัวร์
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าถามในมุมในมุมพี่ พี่ว่าการตัดสินใจลาออกมาสิ่งหนึ่งที่ควรคิดก็คือเรื่องของเงินในกระเป๋า
อืม
ถ้าเกิดออกมาแล้วเป็นศูนย์ลำบาก แต่ถ้าออกมาแล้วติดลบลำบากกว่า
ใช่
เพราะมันแปลว่าคำว่าติดลบหมายความว่าเราอาจจะมีผ่อนบ้านผ่อนรถบัตรเครดิตที่เราต้องต้องผ่อนชำระเนาะ แล้วออกมาโดยที่มันไม่มีรายได้ต่อเนื่องเนี่ย cash flow เราจะพัง เมื่อไหร่ cash flow พังก็จะสู่การเป็นหนี้มากขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดต้องเลือกสักอย่างหนึ่งออกมาแบบมีเงินดีกว่า